ครับ นี่มา มันต้องอย่างนี้ครับสาวบัตร1-2ครับแรมบ้าเอาหักหักเท่ ใกล้ๆครับไม่ต้องห่างลูกใกล้ๆเลย วัดพละกำลังเอาเหวียงเท คู่ต่อไปคู่ต่อไปครับมานั่งรอนั่งรอเลย คู่ ยอดเทพฤทธิ์ แดนอุดมครับ 4,000 บาทครับ 4,000 บาท โอ้ย ดูว่าโอ้ยหมัด 1-2 ครับ ยายเอาจนได้ครับอยู่ข้างล่างครับทางด้านของ เพชรธันวา แข้งซ้ายแรมบ้าโอ้กดกดกดมาเอาแทงด้วยซ้าย ซ้ายต่อยขวาแข้งซ้าย ล็อกแล้วก็เทอีกแล้ว ซ้ายซ้าย นี่สองแข้งเอาหมัดขวาไปเพชรธันวาฮุกขวาล็อกโอ้ยหัก แข้งซ้ายต่อยซ้าย แข้งซ้ายลำตัวต่อยขวา แข้งซ้ายต่อยขวาแข้งซ้ายไป เพชรธันวา โอ้ นี่ล้ม อยู่ล่างอีกแล้ว จบยกที่หนึ่งครับหมดยกที่หนึ่ง ยอดเทพฤทธิ์ สดใสสารวันกับ แดนอุดมสอแสนงามครับ มานั่งรอนั่งรอเลยครับนั่งรอเลย และต่อด้วยคู่ฉลามเสือกับเด็ดเดียว วายโยเล็ก เพชรภูเงิน แชมป์พิฆาต แก่นสยาม เหนือศิลา ใจถึง ดูโอ ทรงธรรมเล็ก เพชรทองพูนกับทางด้านเจ้าเสือน้อย นี่ต้นกล้ามวยไทยเราเหลืออีกไม่กี่คู่นะไม่กี่คู่ ยก ที่สองครับยกที่สอง
ยกสองนะครับ ยกสองลูกพร้อม ยก ไม่เบียดไม่เบียดไม่เบียด เอ๊ะ
ยกสองครับ <laughs> เอาเทเลยครับ แรมบ้าช่างอุ้มมวยไทยครับ น้ำเงินเพชรธันวาสอเพชรตะวัน
เนี่ยขอบคุณท่านอาจารย์ชัยพุทธานุนะ ดูแลน้องอุ้มไปซ้าย วันนี้ก็เราสร้างต้นกล้ามวยไทยไปก่อน ส่วนคู่ช่วงนี้ เนี่ย ก็เป็นการดูแลของเสือพันหลักนะต้นกล้ามวยไทย ส่วนคู่สำคัญอีก8คู่นะ ของทางด้าน เอกเดชรัตนบุรี แล้วก็ เสียมงคล แล้วก็เสียหวดนะ3โปรโมเตอร์วันนี้ แฝดคู่หลักๆนะ พี่เสือ ยกที่2ครับ ล็อกโว้ยกดขยับขยับครับแม่มีขยับครับแรมบ้า จบยกที่2วันนี้ทีมงานช่างอุ้มทีมงาน อาเมนทีมงานอาเมน อิสลามสุรินทร์มวยไทยอย่างเงี้ยนะ แจ้งถึงทีมงานแดงอุดมสอแสงราม นะยอดเทพฤทธิ์สดใสสาตะวันครับแจ้งที่ 2,500 สอแสงรามครับ ติดต่อ ด่วนด้วย 2,500 คู่ต่อจาก คู่แรมบ้า เพชรธันวายกที่3ยกสุดท้ายครับยกสุดท้าย 4,000 บาทจะอยู่ที่ แรมบ้าหรือเพชรธันวา ยกที่3ยกสุดท้ายครับ บ๊ายบาย ใช่แหละ พี่ห้องใส่พี่ห้องหัวหน้าค่ายสอแสงรามมาบอ โอ้ เป็นตะไหนเด้หัวหน้าห้องไปมาครับ สิมายามไหนล่ะหัวหน้าห้องตัว ยกที่3ยกสุดท้ายครับ เอกเดชนะแจ้งคู่มวยคู่ในรายการเลยครับแจ้งคู่มวยคู่ในรายการเลย อย่าช้านะ เราดูมวยต้นกล้าเนี่ยไม่กี่คู่นะ หรือว่าเอาไปใหม่ซื้อบัตรเข้ามาใหม่อีกไหม เอาไปก่อนแล้วซื้อเอามาใหม่อีกรอบหนึ่งไหม
โอ้ น่าจะทำอย่างนั้นครับ <laughs> พอหมดต้นกล้านี่เราจะออกไปด้านนอกซื้อบัตรเข้ามาใหม่
ซื้อบัตรเข้ามาใหม่ต้นกล้าผ่านไปแล้วก็มารายการ เอาสันตัว
เซียนมวยมองหน้าเลย
คนละ step คนละ step step แรกนี่เสือพันหลักนะ step แรก นะ step ที่สองนี่สาม โปรโมเตอร์ นะ step สองครับ step ใหญ่ แม่วันนี้เป็นวันของใคร เนี่ยถือว่าวันนั้นไม่ใช่วันนี้วันนี้ไม่ใช่วันนั้นนะครับ พระกินก๋วยเตี๋ยวนอนนั่นแหละก็รอเดี๋ยวมันไม่มาเนี่ยยังไม่มาสักคู่เลยรายใหญ่นี่ ก็ไปออกไม่หมดแล้วซื้อบัตรเข้ามาใหม่ <laughs> ด้วยไปที่มุมแดงครับแรมบ้าแรมบ้าชักว่ามวยไทย โอ้ยพูดแล้วใจหายได้เราซื้อบัตรสองรอบเห็นไหมนะ ก็เดินทางมาถึงคู่มวยคู่ที่ 11นะต้นกล้ามวยไทยครับ